ตลอดระยะเวลา หกสิบ ปีของการดำเนินงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้มุ่งมั่นพัฒนาระบบจำหน่ายไฟฟ้าอย่างต่อเนื่องการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจัดทำโครงการพัฒนาระบบไฟฟ้าในเมืองใหญ่ระยะที่หนึ่งก่อสร้างปรับปรุงระบบไฟฟ้าพร้อมทั้งติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมในพื้นที่สี่เมืองประกอบด้วยเทศบาลนครเชียงใหม่เทศบาลนครนครราชสีมาเมืองพัทยาและเทศบาลนครหาดใหญ่โดยในเทศบาลนครนครราชสีมาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเริ่มนำสายไฟฟ้าลงใต้ดินเมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บนถนน ยี่สิบเอ็ด สายในพื้นที่เทศบาลนครนครราชสีมารวมระยะทาง สิบเจ็ดจุดสามเจ็ด กิโลเมตร ช่วงที่หนึ่ง บริเวณถนนชุมพล ถนนราชดำเนิน รอบอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี ถนนสุรนารี ถนนบุรินทร์ ถนนพิบูลละเอียด ถนนจอมสุรางญาติ และถนนโพกลาง แล้วเสร็จในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับงานก่อสร้างส่วนที่เหลือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะทยอยดำเนินการรื้อถอนสายไฟฟ้าสายสื่อสารโทรคมนาคมและเสาไฟฟ้าที่อยู่เหนือพื้นดินออกในช่วงที่สองถนนราชสีมาโชคชัยถนนพลแสนถนนชัยนรงค์และถนนราชนิกูลและช่วงที่สามบริเวณถนนจักรีถนนมนัสถนนยมราชถนนอัสดางถนนจอมพลถนนมหาดไทยถนนสรรพสิทธิ์และถนนกำแพงสงครามซึ่งจะทำให้เกิดความมั่นคงในระบบไฟฟ้ารวมถึงมีทัศนียภาพที่สวยงามเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีในด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดนครราชสีมาอย่างยั่งยืนการดำเนินการก่อสร้างระบบจำหน่ายไฟฟ้าเป็นเคเบิลใต้ดินการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้รับความร่วมมือจากจังหวัดนครราชสีมาเทศบาลนครนครราชสีมาตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนและผู้ประกอบการสายสื่อสารโทรคมนาคมในพื้นที่เพื่อมุ่งสู่การเป็นโคราชสำหรับระบบการทำงานของการนำไฟฟ้าลงใต้ดินการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้วางระบบที่มีความมั่นคงสูงขึ้นในระดับพิเศษเป็นระบบ Secondary Network ซึ่งสามารถรองรับในกรณีที่สายป้อนวงจรใดวงจรหนึ่งขัดข้องจะมีการเชื่อมโยงแหล่งจ่ายไฟฟ้าอื่นๆให้ช่วยรองรับได้แทนในทันทีช่วยป้องกันเหตุไฟตกหรือไฟดับในพื้นที่ง่ายต่อการบำรุงรักษารวมทั้งยังไม่ทำให้เกิดอันตรายแก่ผู้ที่สัญจรผ่านด้วยซึ่งจะสังเกตเห็นว่าบนทางเท้าจะมีตู้เหล็กสีขาวขนาดใหญ่และขนาดเล็กตั้งอยู่บนฐานคอนกรีตภายในตู้คือหม้อแปลงและขั้วต่อต่างๆนั่นเองทั้งนี้ภายหลังจากการนำสายไฟฟ้าลงดินแล้วก็จะมีตู้หม้อแปลงไฟฟ้าทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ตั้งอยู่ตามจุดต่างๆแทนเพื่อเป็นตัวควบคุมและส่งกระแสไฟฟ้าให้กับประชาชนในพื้นที่เขตเทศบาลนครนครราชสีมาโดยสิ่งที่จะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นหลังจากนำสายไฟฟ้าลงสู่ใต้ดินแล้วจะมีทัศนียภาพที่สวยงามขึ้นเป็นระเบียบเทียบเท่าเมืองใหญ่ๆในประเทศอื่นๆมีต้นไม้ใหญ่ริมถนนโอกาสเกิดเหตุไฟฟ้าดับจากสัตว์ต่างๆเช่นงูนกกระรอกนั้นก็จะลดน้อยลงอุบัติเหตุจากการชนเสาไฟฟ้าเสียหายจนเกิดไฟดับก็จะหมดไป ซึ่งคาดว่าถนนทุกสายในเขตเทศบาลนครนครราชสีมาจะเป็นเมืองไร้เสาไฟฟ้าภายในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ทีมข่าวสวทนครราชสีมารายงาน